จบเกมลิเวอร์พูลแพ้บาเยิร์น มิวนิคสี่ประตูต่อสามโดนยิงลูกสุดท้ายนาทีบาปแบบโอ้โหโคตรสวยอะฟันคลาสสิกคือแบบนึกว่าอิซังิโยอิจิแม่ง volley ด้วยแบบอลิซอนคือหมดสิทธิ์อะ volley สวยมากไปหาดูนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเลยคือ อาการบาดเจ็บของแม็คอลิสเตอร์นี่คือแบบน่าเป็นห่วงนะต้องตามข่าวหวังว่าจะไม่เจ็บเยอะเพราะว่าแบบเห็นจังหวะปะทะคือเหมือนหัวเข่าชนกันใช่ไหมแล้วก็แม็คอลิสเตอร์คือเดินออกนอกสนามได้แต่กระเพกเนี่ยต้องติดตามข่าวทีนึงว่าเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนนะอย่าเจ็บเยอะเลยจริงๆอีกหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือทีมเราไม่มีกลางรับแบบกลางรับแท้ๆนี่คือเล่นบอลลำบากมากนะคือคู่แข่งเนี่ยเขาเรียกว่ามีพื้นที่ในการจ่ายบอลเยอะมากอย่างลูกแรกที่เราโดนเนี่ยคือจังหวะที่กองหลังบาเยิร์นเขาโยนยาวข้ามฟากมาถึงกานาบี้ใช่ไหมอันนี้คือว่าไม่ได้นะเพราะว่าเป็นลูกแบบตัดหลัง cut back อะเออโยนมาปุ๊บถึงกานาบี้ซัดเข้าไปเลยแล้วกานาบี้ก็ยิงดีมากส่วนลูกที่สองนะจะเห็นได้เลยว่ากลางเราเนี่ยมีพื้นที่ปล่อยพื้นที่ให้กลางบาเยิร์นเขามีจังหวะจ่ายบอลทะลุช่องขึ้นมาเราเลยโดนแต่จังหวะเข้าทำลิเวอร์พูลต้องบอกว่าสวยอยู่นะโดยเฉพาะลูกแรกคือนำตั้งแต่นาทีที่หนึ่งนาทีที่สองเลยคือกักโปทำชิ่งกับโจต้าแล้วก็โซโล่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปนำ หนึ่งศูนย์ ปุ๊บจังหวะเตะมุมฟันได้มง สองศูนย์ หลังจากนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคือลิเวอร์พูลมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นก็เลยโดนไป สองสอง ครึ่งหลังดีอาร์ตลงมาโอ้โหบอกว่าเป็นคนเริ่มต้นเลยดีกว่านะแบบจ่ายบอลข้ามฟากไปให้โมใช่ไหมแล้วโมก็ตบกลับมาดีอาร์ตวิ่งเข้ามายิงเต็มข้อนำไป สามสอง หลังจากนั้นก็นำปุ๊บก็เรียบร้อยทุกคนโดนไป สามสาม แล้วก็จบที่ สี่ ประตูต่อสามจากที่ดูนั้นเนี้ยทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่าปัญหาของเราเนี่ยคือกลางรับจ๋าๆนะคือแบบตำแหน่งกองกลางเบอร์หกอ่ะคือเคอร์ติสโจนถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าศักยภาพประสิทธิภาพเนี่ยมันควรจะเอาไปเล่นตำแหน่งอื่นมากกว่านะเพราะว่าโจนไม่ใช่กลางรับแท้ๆก็จังหวะการตัดบอลแบบการอ่านเกมอ่ะมันอาจจะไม่เข้าใจมากไงคือจริงๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีกลางรับเว้ยคือควรเสริมจริงๆไม่ไม่งั้นนะบอกเลยว่าเปิดมาก็บันเทิงอ่ะไหลเป็นประตูน้ำแน่นอนลิเวอร์พูลสุดท้ายนี้ก็มารอลุ้นอาการบาดเจ็บของแม็คอลิสเตอร์กันทุกคนนะว่าจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยนะก่อนจะไปก็ฝากทุกคนนะกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์มาคุยกันกดแชร์ด้วยทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า